สวัสดีครับ ผมบอยเต็นท์ 2B มิลเลนเนียมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอรีวิวรถ Honda City นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ ตัว SV นะครับ โฉมนี้จะมีอยู่ 4 รุ่นนะครับ จะมีตัว S ตัว V ตัว SV แล้วก็ตัว RS นะครับ ตัวนี้จะเกือบรองท็อปแล้วนะครับ เป็นตัว SV แล้วนะครับ ออกห้างป้ายแดงตอนนี้ 665,000 บาทนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในราคาแค่ 489,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2020 นะครับ ตัวรุ่นพันเทอร์โบนะครับ จะมีอยู่ 2 ค่ายนะครับ ก็คือค่ายของนิสสันนะครับ กับ Honda นะครับ ตัวม้าอยู่ที่ 122 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 173 แรงบิดเบตันนะครับ ค่อนข้างขับดีนะครับ แรงบิดดี ไม่ต้องรอรอดนะครับ อัตราการกินน้ำมันนะครับ อยู่ที่ 23 กิโลลิตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ เติมนี้ตัวนี้รองรับ E20 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมโครงสร้างกันเลยครับ มาชมด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ บวกกับเส้นไฟ daylight เหนือไฟหน้านะครับ โฉบเฉี่ยวมาก ตัวนี้ได้กระจังหน้าโครเมียมวิ่งยาวทั้ง ออกแบบดีไซน์ได้หรูหรามากครับโฉบเฉี่ยวกระทัดรัด ตัวนี้ยางเป็นยางปี 2021 นะครับ ยางปี 2021 นะครับ เป็นสเปคโรงงานนะครับ 185 50 15 นะครับ ประตูเป็นมือจับโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างมีไฟ เลี้ยวแล้วนะครับ โฉบเฉี่ยวมากครับ ด้านหลังเป็นไฟ daylight นะครับ ไฟเบรก สวยงาม ตัวนี้เป็นเครื่อง VTEC นะฮะ เครื่อง VTEC 1000 เทอร์โบ ด้านหลังตรงไฟกันชนมีไฟทับทิมนะครับ ด้านบนจะมีเสาอากาศปลาวาฬแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม keyless นะครับ สามารถปลดล็อกเปิดล็อกได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ เดี๋ยวมาชมโครงสร้างด้านในต่อเลยครับ มาดูห้องเครื่องกันเลยครับ คันนี้เดิมมากครับเดิมกริบนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ โครงสร้างห้องเครื่องเดิมหมด ห้องเครื่องสวยสะอาด อย่างที่บอกครับกำลังขับดีครับ122แรงม้า ถือว่าแรงบิดดีมากครับ ไม่ต้องรอรอบครับเหยียบปุ๊บขึ้นเลยครับ ฝากระโปรงนี้เดิมๆครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบป้องๆเลยครับ เดิมแน่นอนครับรับประกัน มาครับมาชม โครงสร้างประตู4บานกันเลยครับ มาครับเชิญชมโครงสร้างเลยครับเดี๋ยวผมดึงตะเข็บงูให้ดูเลยครับ นี่ครับ ตะเข็บนี้เดิมเป็นเม็ดๆเลยนะครับ เดิมแน่นอน รถสภาพเหมือนป้ายแดงครับไม่มีอะไรครับ แต่ดึงให้ดูเพื่อความตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เดิมๆเลยนะครับ คันนี้รถมือเดียวออกห้างเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายด้วยรีโมทเลยครับ โอเค ดูโครงสร้าง ซ้ายขวาเลยครับ เดิมแน่นอนครับน็อตฝาท้ายไม่เคยแกะเลยครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะครับ พื้นยางอะไหล่เดิมยางไม่เคยลงดินเลยนะครับยางอะไหล่ เดิมมากครับ เหมือนรถป้ายแดงเหรอครับไม่มีอะไรครับคันนี้ สดสด เจ้าของวิ่งเยอะหน่อยแต่ว่าราคาเราขายไม่แพงครับ รถเช็คศูนย์ตลอดนะครับมือเดียวกุญแจครบนะครับ เดิมแน่นอนครับ เพจอยู่ครบนะครับ โอเค เชิญชมด้านในเลยครับ <coughs> มาครับ ตัวนี้นะครับ ลองมาดู option นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ หน้าจอเป็นจอ touch screen นะครับ สามารถลิงก์กับ Apple CarPlay ได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น SV แล้วนะครับ ลองจากแค่ RS รุ่นเดียว แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับ ด้านล่างมีปุ่มเสียบนะครับ สามารถเสียบ Apple CarPlay ได้นะครับ เล่นลิงก์ได้ เปิด Google Map ได้เลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง หัวเกียร์โฉบเฉี่ยว คอนโซลกลางมีปุ่ม Eco นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มีเกียร์สปอร์ตให้เล่นนะครับ โอเค มาชมด้านหลังครับ เดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างนั่งสบายนะครับ กว้างนั่งสบาย เบาะหลังนี่ใหม่มากนะครับ แทบไม่มีคนนั่งเลยครับ สวยครับ คันนี้ผมขายแค่ 489,000 บาทนะครับ มีคันเดียวนะครับ ราคานี้นะครับ ถ้าสนใจรีบจับจองหรือโทรสอบถามได้นะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงครับ พลาสติก บังแดดนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะมาลองขับ Honda City นะครับ เครื่อง 1,000 เทอร์โบนะครับ ตอนนี้ <coughs> แรงขับดีนะครับ ใช้ได้นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นตัว SV นะครับ ตัวท็อปนะครับ พวงมาลัย multifunction ข้างหนึ่งนะครับ นะฮะ ตอนนี้ไมล์ 125,000 นะครับ 769 กิโลนะครับ นี่มีปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ท ปุ่มสตาร์ท เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ จอเป็นจอ touch screen นะครับ เป็นเครื่องเล่น touch screen นะครับ เล่นบลูทูธได้นะครับบลูทูธ audio ได้บลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนด้านล่างเป็นแอร์จอดิจิตอลนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับ ข้างล่างนี้เป็นตัว เล่น USB นะครับ ต่อ ตัวนี้ลิงก์กับ Apple CarPlay ได้แล้วนะครับ สามารถลิงก์ Google Map ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวเกียร์ปกตินะครับ มีหมวดสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Econ ปุ่มประหยัดน้ำมัน นี่ครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับขี่ดูนะครับ นี่ผมก็ขับมารอบหนึ่งแล้วครับ อันนี้มาวนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าขับดีนะครับ เครื่องเกียร์เปลี่ยนปกติ ตอบสนองไวนะครับ เครื่องเกียร์เปลี่ยนเร็วดีนะฮะ การขับขี่ดีครับ อัตราการเร่งดี ครับ นี่เหยียบขึ้นมานี่ขึ้นแบบ แหม เทอร์โบทำงานดีมากครับ ไม่น่าเชื่อว่าเครื่อง 1000 ซีซีจะวิ่งได้ขนาดนี้นะครับ อัตราเร่งดีมาก ช่วงล่างดีนะครับ เหมือนรถใหม่เลยครับ ถ้าหาอยู่ไม่ผิดหวังครับ ผมตั้งไม่แพงครับ ตอนนี้ผมคันนี้ผมขายแค่ 489,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ สอบถามได้นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปชมกันด้านล่างต่อนะครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับกับ City 1000 Turbo ทั้งโครงสร้างทั้งการขับขี่ สมรรถภาพสุดยอดครับ ราคาไม่แพง วันนี้ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ